ร่วมยินดียอร์ช ยงศิลป์เดบิวต์เป็นไอดอลเคป๊อปสมใจกับบอยกรุ๊ปวง POW ชวนมาร่วมแสดงความยินดีกันอีกครั้งสำหรับยอร์ช ยงศิลป์วงศ์พนิษฐ์นนท์หรือน้องยอร์ช ดารานายแบบและศิลปินหนุ่มไทยขวัญใจเหล่าแม่ๆและพี่สาวแฟนคลับทั้งไทยและต่างแดน ที่ได้บรรลุเป้าหมายการเดบิวต์สู่การเป็นศิลปินเคป๊อปอย่างเป็นทางการได้ตามฝัน หลังจากผ่านมรสุมสำคัญที่ทำเอาเกือบจะถอดใจจากการยกเลิกโปรเจกต์อย่างปัจจุบันทันด่วนของค่ายใหญ่ที่เกือบจะได้เดบิวต์ด้วยมาก่อนหน้านี้ ซึ่งอย่างที่แฟนๆ หลายคนทราบกันเป็นอย่างดีว่าป๋าดันคนสำคัญของหนุ่มยอชก็ต้องยกให้ บี ไอ หรือคิมฮันบิน แรปเปอร์และโปรดิวเซอร์ชื่อดังชาวเกาหลีใต้หลังจากได้เชื้อเชิญหนุ่มยอชขึ้นเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษของเขาคนนี้ในไทยเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และจากนั้นก็ได้ทำการจีบหนุ่มยอชมาเข้าสังกัด GRID Entertainment ซึ่งเป็นค่ายเพลงย่อยในเครือของ บี ไอ นั่นเองจนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ยอช ยงศิลป์และ member ชาวเกาหลีใต้อีก สี่ คนประกอบด้วยฮยอนบิน จองบิน ดงยอน และฮง พวกเขาก็ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการในนามบอยกรุ๊ปวง POW โดยพวกเขาถือเป็นบอยกรุ๊ปวงแรกของ GRID Entertainment และเป็นบอยกรุ๊ปเจเนอเรชันที่ ห้า แห่งวงการเคป๊อปที่แฟนๆ ต่างจับตา หลังจากที่ได้พาเพลง Favorite ผลงาน Pre-Debut Single ที่ปล่อยเมื่อเดือนกันยายนฮอตครองชาร์ต iTunes ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่ง และยังฮิตบนแอปพลิเคชัน TikTok ก่อนจะตามมาด้วยเพลงสุด strong อย่าง Amazing และล่าสุดกับเพลง Dazzling Title Track จากผลงานเดบิวต์อัลบั้ม POW First อี พี Favorite ซึ่งต้องบอกว่าเพียงแค่ สาม เพลงเปิดตัวก็ทำเอาแฟนๆ ทั้งทึ่งและใจเหลวไปกับความหล่อ cute แถมฮอตครบเครื่องสมราคาบอยแบนด์เจ้าของสโลแกน Creating Culture Every Day กับภารกิจสร้างสรรค์วัฒนธรรมที่สดใส ผ่านเสียงเพลงไปยังแฟนๆ อย่างต่อเนื่องไม่มีวันหยุด หนุ่มๆวง POW ยังฝากมาถึงแฟนๆ ด้วยว่าต้องขอบคุณความรักและการสนับสนุนที่พวกเราได้รับตั้งแต่ก่อนจะเดบิวต์มันทำให้พวกเรามุ่งมั่นและทุ่มเทไปกับการฝึกซ้อมได้มากขึ้น เราอยากจะเดินไปข้างหน้าร่วมกันกับแฟนๆ ด้วยการแสดงให้เห็นถึงเสน่ห์หลากหลายในทีมและโชว์ของพวกเรา เป้าหมายของ POW ในปีนี้คือการได้รับรางวัลศิลปินหน้าใหม่แห่งปี และนอกจากนี้เราอยากจะสื่อสารกับแฟนคลับให้มากขึ้น ถ้าเพลงของพวกเราสามารถจะทำให้ทุกคนอารมณ์ดีขึ้นได้ก็จะดีมากเลยครับ และเราอยากจะสื่อความหมายของคำว่า Creating Culture Every Day ไปถึงทุกคนด้วยครับ